สวัสดีนะครับ ทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับสิพา ทุกคนไปเบิ่งนะครับ ภายในเก๋งนะครับ ของ Sany นะครับ SY 215C นะครับ ACE นะครับเพิ่นมีลูกเล่น แบบใดแน่นะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม นะครับ สำหรับ ภายในนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นไอ ตัวตัด control นะครับ สีเหลืองนะครับ ข้างในนะครับ ก็เริ่มจากข้างหลังก่อนเลยครับ สำหรับข้างหลังนะครับ อันนี้นะครับ เป็นกล่องใส่ของนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับ เป็นช่องนะครับสำหรับไว้แช่น้ำดื่มหรือว่ากาแฟนะครับ เย็นนะครับ เป็นตู้เย็นนะครับ นี่ก็เป็นถังดับเพลิงนะครับ ขอบกระจก แล้วก็เป็น ท่อแอร์นะครับ คู่นะครับฝั่งนี้คือกันนะครับ มีลำโพงนะครับ ลำโพงหน่อยนะครับ สองดอกนะครับ เป็นชนวนกันความร้อนเพิ่นนะครับ มีไฟ LED นะครับ ก็เป็นเบาะผ้าครับ เบาะผ้ากำมะหยี่อย่างดีนะครับ รับด้านหลังนะครับ ถุงบ่ทันได้ฉีกอยู่ครับนี่ ถุงเบาะนะครับ ข้างหลังก็สินั่งได้หนึ่งคนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตู้แอร์นะครับ ใหญ่นะครับ สำหรับรุ่นนี้ใหญ่อยู่ครับนั่งได้นะครับสองคนนะครับ มาเบื้องด้านหน้าครับบัดนี้ รับด้านหน้าเนาะ สั้นๆแน่ด้วยครับ เป็นหน้าจอนะครับ คล้ายๆแท็บเล็ตนะครับ จอใหญ่นะครับ ใหญ่พี่ เบิ่งกับมือผมนะครับ นี่จะเป็นไอ้ ช่องไมค์นะครับ ที่ ต่อบลูทูธได้นะครับ ต่อบลูทูธสามารถรับโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ได้นะครับ จากในหน้าจอนี่ครับ เราก็สามารถเว้าได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นท่อแอร์อีกครับ นี่ก็ท่อแอร์นะครับ ท่อแอร์หลายอยู่ครับ แอร์เย็นนะครับ รุ่นนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ ใส่หน้าจอก็ได้นะครับ กดอยู่หน้าจอก็ได้ หรือว่าเฮาสิมากดอยู่นี่ก็ได้นะครับ มี นี่ครับ ตามรูปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอ้ปุ่มนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ของลำโพงนะครับ ตัวนี้จะเป็นคันเร่งครับ คันเร่งไฟฟ้านะครับ สามารถเร่งได้ 11 ขีดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ รุ่นนี้เป็นปุ่มสตาร์ทครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดไอ้ ถ้าบิดมาทางซ้ายนะครับ จะเป็นสวิงเร็วนะครับ ถ้าตรงกลางก็จะเป็นโหมดมาตรฐานนะครับ ถ้าบิดไปทางขวาสุดนะครับ จะเป็นยกบูมนะครับ ยกเร็วนะครับ ยกเร็วลงเร็วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่แก้วน้ำนะครับ รุ่นนี้นะครับ มีไอ้ตัวเบิ่งดาวนะครับ นำนะครับ รุ่นนี้นะครับ กระจกนะครับ กระจกใหญ่นะครับ กระจกมองข้างนะครับ กีใหญ่ครับ คอนโทรลนะครับ ก็นิ่มนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งไอ้การสตาร์ทเนาะครับ สำหรับสิสตาร์ทนะครับ ตอนนี้มันออฟไลน์อยู่นะครับ เฮาก็มากดปุ่มสตาร์ทหนึ่งครั้งนะครับ ปึ๊บ กดหนึ่งครั้ง หน้าจอเพิ่นก็สิขึ้นอัปโหลดนะครับ ต้องดาวน์โหลดก่อนนะครับ ดาวน์โหลด รอเพิ่นดาวน์โหลดสักพักนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตามจริงนะครับ กดเทื่อหนึ่งนะครับ มันต้องใส่รหัสผ่านก่อนนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งดับเครื่องว่าหั่นนะครับ มันก็เลยตัดขึ้นมาบ่ได้ใส่รหัสนะครับ ถ้าบ่เกิน 10-15 นาทีนะครับ จะบ่ได้ใส่รหัสอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ก็มีโหมดฟังก์ชันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับ ปิดเปิดแอร์นะครับ จะเป็นเกจความร้อนนะครับ เป็นน้ำมันนะครับ ก็เป็นแถบด้านข้างนะครับเพิ่นก็จะบอกสถานะต่างๆนะครับ เกี่ยวกับรถนะครับ ถ้าผิดปกติหยังเพิ่นก็จะแจ้งเตือนนะครับ ขึ้นตามรูปนะครับ ด้านข้างนะครับ ของหน้าจอนะครับ มีเมนูนะครับ แบบนี้นะครับ ตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆนะครับ โทรศัพท์นะครับ บลูทูธนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันการใส่รหัส การเปลี่ยนรหัสนะครับ การตั้งค่าพารามิเตอร์นะครับ อันนี้เราก็สำหรับคนขับนะครับ ก็สิได้ใช้แค่แอร์กับไอ้บลูทูธกับโทรศัพท์นะครับ กับส่วนอื่นก็สิบ่ได้ไปยุ่งของเพิ่นนะครับ สำหรับของไอ้เจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับ คนขับเราก็ใช้ธรรมดานะครับ เดี๋ยวสิสตาร์ทเครื่องครับผม ก็สิกดปุ่มแช่ไว้นะครับ ก็จะติดนะครับ เครื่องก็จะติดนะครับ จะเร่งนะครับ
นี่ตัวนี้ตอนนี้อยู่โหมด S นะครับเร่ง3ขีดนะครับ
นี่จะเร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะฮอด 11 นะครับ 11 ขีดนะครับ จะลดคันเร่ง
ลงนะครับ
จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่โหมด S นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนโหมดนะครับเราสิเปลี่ยนโหมดเราสามารถจิ้มหน้าจอได้เลยครับ เป็นโหมด H นะครับ L B นะครับ E นะครับ มีหลายโหมดครับก็ S คือเก่านะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นในคันเร่งคือเก่าครับ จะบอกอยู่สองหม่องครับ บอกอยู่นี่กับอยู่นี่ครับนะครับ อันนี้ก็เป็นเต่านะครับ เต่ากระต่ายเราสามารถจิ้มได้เลยนะครับ จิ้มหน้าจอสัมผัสหน้าจอได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดคันเร่งออโต้นะครับ ก็จิ้มได้เลยคือเก่านะครับ จะเปลี่ยนเลยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็โหมดเพลงเพิ่นนะครับ วิทยุนะครับ ฟังคลื่นใดหรือว่าเฮาสิบลูทูธนะครับเฮาก็กดหรือสิเสียบ USB นะครับวิทยุนะครับ อันนี้บลูทูธนะครับเฮาก็เชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับก็ใส่เปิดในโทรศัพท์นะครับก็ถือว่าครบอยู่ครับ อีกบ่โดนผมก็ว่าเพิ่นสิเฮ็ดไอ้เบิ่งหนังได้นะครับ <laughs> บ่ได้เฮ็ดเวียกดอกคนขับคาแต่เบิ่งหนังนะครับ <laughs> หน้าจอมันใหญ่ครับ ก็เปิดแอร์นะครับ เราก็สามารถกดนี่เปิดได้เลยนะครับ สิเอาขีดใดนะครับ เราก็สามารถจิ้มบวกพัดลมนะครับ เกียร์ 1 นะครับ กับโหมดแอร์ต่างๆนะครับ ก็จะขึ้นโชว์มาให้เบิ่งนะครับ อุณหภูมินะครับ เอาสิเอาจักองศา ตอนนี้ 27.5 นะครับ ก็เย็นครับ 27.5 นี่เย็นนะครับ ถือว่าเย็นกว่าปกติ กว่าโหมดคันอื่นอยู่นะครับ มีพัดลมนะครับ ก็เป็นออโต้ เป็นโหมดแอร์ล่ะครับ กดมันก็จะกลับมาหน้าจอคือเก่านะครับ อันนี้รอบเครื่องนะครับ ต่างๆก็สิแสดงสถานะอยู่นี่เบิดนะครับ สำหรับ sany นะครับ SY215C นะครับ ACE นะครับ สำหรับลูกเล่นฟังก์ชันของเพิ่นนะครับ สิประมาณนี้ครับ ส่วนอื่นนะครับก็คอนโทรลก็นิ่มคือเก่าครับผม เบานะครับ เบาะก็ใหญ่นะครับ หัวเก๋งใหญ่กว่าเก่านะครับ สิประมาณนี้นะครับ สำหรับห้องควบคุมนะครับ ห้องทำงานนะครับ ก็สิมีคู่มือนะครับ บอกติดไว้นะครับ ข้างกระจกนะครับ ให้เราเบิ่งนะครับ ก็ชั่วโมงรถนะครับ จะเบิ่งอยู่นี่นะครับ สำหรับภายนอกนะครับ สิใหญ่ดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิขอปิดคลิปนะครับ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ในการทำคลิปนะครับ สวัสดีครับผม